That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ OPPO A53 ครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาลอง test เกม ROV ให้ดูนะครับ เรามาดูfeeling ในการเล่นกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ความลื่นไหล ความ smooth จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าปรับกราฟิกแบบสูงสุดเลยนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร 100 เมกไม่ลด speed แล้วก็ตัวอัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ ผมก็จะปรับเป็นตัว 90 Hz เลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ จะเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ เวลาเราเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะปรับให้เราเป็นอัตโนมัติเนาะ แล้วก็หรือว่าจะเลือกแค่ 60 Hz ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะเลือกเป็น 90 Hz ก็ได้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราติ๊ก 90 Hz นะครับ ก็คือเราจะบังคับเขาใช่ไหมครับ ดังนั้นในเรื่องของการกินแบตเตอรี่ ในเรื่องของการกินไฟเนี่ยก็จะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ในเรื่องของความลื่นไหลความ smooth มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครที่แบบเอ้ยอยากเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ เพื่อที่แบบว่าเขาจะให้ ปรับให้เราแบบตามการใช้งานของเรานะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเป็นการ test เนาะ ผมก็จะปรับเป็น 90 Hz ให้ดูนะครับ เรามาดูกัน ตัว เกม Space นะครับผมก็จะปรับเป็นตัวโหมดแข่งขันแล้วกันนะครับ ก็โอเคมาเรามาลุยกันเลยครับ OPPO A53 นะครับ ณ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบราคานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปให้แล้วกันเนาะ ถ้าทราบราคามานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ จากทางแบรนด์ OPPO ที่แบบเอ้ยสเปคหรือว่าฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็ใส่มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมได้ลองสัมผัสมานะครับ ผมชอบในของตัวเสียงลำโพงครับ เสียงลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะ ดังกระหึ่มมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์ การดู YouTube เนี่ย โอ้โห เสียงดังแบบ ดังกระหึ่มมากครับ ดังมากจริง ๆ เลย ก็ ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ก็น่าจะขายดีในระดับหนึ่งของทาง OPPO เลยนะครับ เพราะว่าด้วยฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เขาก็ใส่เข้ามาให้นะครับ ก็ตั้งค่าของเขานะครับ ตัวกราฟิกเนี่ยมีโหมด frame rate สูงนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถปรับเงาเมฆตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวภาพ HD เนี่ยแน่นอนผมปรับสูงมากนะครับ แต่ว่าการแสดงผลนะครับยังปรับไปสูงมากไม่ได้ จะปรับได้แค่สูงเนาะ ก็เป็นการปรับสุดนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง CPU ที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็น Snapdragon 460 ก็ถือได้ว่าเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ตัว GPU เนี่ยจะเป็นตัว GPU ตัวเดียวกันกับตัว Snapdragon 665 นะครับ เสียงดังนะ เสียงดังไปนะผมว่า <laughs> ขอปรับลดลงแล้วกัน เสียงลำโพงเนี่ยผมชอบมากๆครับ ก็คือฟังเพลงแบบเราดู YouTube เนี่ยโอ้โห <laughs> แบบมันดังมันแบบ มันมีมิติดีอะครับ รู้สึกดีรู้สึกชอบครับ ตัวเครื่องให้แบตเตอรี่มา 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ แต่ว่าเวลาหยิบจับเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ให้ความรู้สึกว่ามันหนามันหนักมือนะครับ ก็โอเคเกิดมาทันเพื่อนอยู่นะครับ น่าจะ 58 วิเพราะเมื่อกี้ผม ดูไม่ทันก็เห็น 58 อยู่ ก็ feeling ในการ touch นะครับ จอ 90 Hz ครับผมก็ โอเคครับ ติดมือดี เดี๋ยวลองดู skin วิดีโอหน่อยแล้วกัน ว้าว โอเคนะครับ ถือว่ามีความลื่นไหลความ smooth ในระดับหนึ่งเลย CPU Snapdragon 460 ครับ ผมเชื่อแหละว่า CPU ตัวนี้เนี่ยจะไปอยู่ในอีกหลาย ๆ รุ่นและก็หลาย ๆ แบรนด์แน่นอนครับ เพราะว่าเป็น CPU ที่แบบเอ้ยมันแรงนะครับ แต่ว่า ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยตัว 665 เนี่ยมันจะไปอยู่ในแบบหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบรนด์เนาะแต่ที่ไหนได้พอเอาเข้าจริง ๆ แล้วพอหลังโควิดมานะครับ หลังช่วงโรคระบาดมาเนี่ย เขาสเปคมือถือก็ต้องบอกว่ามัน drop ลงนะครับ เนื่องด้วยแบบต้นทุนอะไรหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมเดาเอาเนาะเพราะว่าสเปคก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมชอบเลยนะ ก็จะเป็นตัว OPPO A5 2020 นะครับ โอ้โห สเปคให้มาดีมากๆ ผมนึกว่าหลังจากนั้นนะเอ้ยสเปคมันยิ่งดีกว่านี้ แต่ที่ไหนได้หลังจากนั้นมาหลัง ก็เกิดช่วงโรคระบาดโควิดใช่ไหมครับ ก็สเปคเนี่ยพอมือถือเปิดตัวมาใหม่ก็เอ้ยสเปคก็ไม่ได้แบบหวือหวามากนะครับ แต่พอมาเนี่ยตรงช่วงนี้เนี่ยก็กำลังดีแล้วสเปคก็เริ่มกลับมาโอเคแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัว OPPO A5 2020 โอ้โห นะสเปคโอเคมากๆครับ Type C อย่างเงี้ยครับ CPU Snapdragon 665 ครับ แบตเตอรี่ 5,000 แล้วก็ตัวดีไซน์ตัวเครื่องเขาตัวนั้นนะก็สวยมาก แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่สเปคเริ่มกลับมาแบบเฮ้ยโอเคนะครับ ดูแบบหวือหวาดี ได้จอ 90 เฮิรตซ์ แบต 5,000 ชาร์จเร็ว 18 วัตต์อย่างเงี้ยครับผม แรม 4 ROM 64 เขาจะฟาร์มหรือเปล่า เราเลือกฟาร์มก่อนนะ แต่ว่าอันนี้ผมขออนุญาต เขาจะฟาร์มไหม อันนี้ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวผมขอแบบลองฟาร์มให้ดูก่อนแล้วกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมได้ลอง test ลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะมาถ่ายคลิปเนี่ย ก็ feeling ในช่วงฟาร์มเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีครับ ถ้าคนที่ชอบดู frame rate นะครับ ก็มี 60 frame rate เปิดได้นะครับ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ย เอาจริงๆเลยนะครับ ก็คือเขาก็จะอยู่ประมาณ 59 60 61 ประมาณนี้ครับ ถ้าแบบช่วง on หนักๆจริงๆเลยก็ร่วงไม่เกิน 50 ครับ ถามว่ามีร่วงไหมมีร่วงเนาะ ความลื่นไหลความ smooth นะครับ จอ 90 เฮิรตซ์ก็ ผมว่า เฮ้ยได้นะครับได้นะ ก็คือ ถ้าเทียบกับแบบเฮ้ยเราไม่เปิดตัว 90 Hz มันยังไงบ้างผมว่ามันมีความลื่นกว่าในระดับหนึ่งอยู่นะครับจากที่ผมได้ลองสัมผัสมานะ โดยรวมแล้วสำหรับตัว CPU Snapdragon 460 นะครับถือว่าเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับเล่นเกม ROV เนี่ยก็ แบบเล่นได้สบายๆครับผม ปรับสุดนะครับปรับสุดก็ยังได้อยู่ครับถ้าคนที่จะเอาไปแบบบันทึกหน้าจอเอาไป อัดเกมลงนะครับก็คงต้องปรับกราฟิกให้ต่ำกว่านี้หน่อยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบ มีความลื่นไหลมีความ smooth มากกว่านี้นะครับแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยปรับสุดอย่างเงี้ยมันบางที
Let's fight for a better future.
มันอาจจะไม่ไหวนะครับแต่ถ้าแบบเอ้ยเล่นโดยรวมปกติ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาช่วยกัน
An enemy has been defeated.
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ feeling ในช่วงฟาร์มโดยรวมแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีครับ touch ดี touch เนียน touch ลื่นอยู่แล้วครับแล้วก็ตัว frame rate เนี่ย59 60 ประมาณนี้ครับผม ความร้อนสบายชิลๆครับถือว่าเขาจัดการได้ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการควบคุมความร้อนเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงปลายเกมช่วงชุลมุนเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับตัดมาไม่ทันครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วก็เอาเป็นว่า ตัว ROV นะครับ feeling ในการเล่นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะก็ feeling ในการเล่นนะครับก็คือในเรื่องของการ touch เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆครับตัวการสัมผัสการ touch เกมความลื่นไหลความ smooth เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับแล้วก็ในเรื่องของการควบคุมความร้อนก็ควบคุมความร้อนทำออกมาได้ดีจริงๆครับก็คือในเรื่องของการจัดการความร้อนเนี่ยแค่อุ่นๆมือครับผมเล่นเนี่ยแบบ มาเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เล่นมาแบบต่อเนื่องแล้วเนาะแล้วก็ค่อยมา test เกมตรงนี้นะครับก็ความร้อนเนี่ยจัดการได้ดีนะครับความลื่นไหลความ smooth มีครับตัวกราฟิกเนี่ยก็แสดงผลออกมาได้สวยนะครับโดยรวมแล้วนะครับสำหรับเจ้า OPPO A53 Snapdragon 460 แล้วก็ Ram 4 นะครับถือว่าเล่นเกม ROV ทำออกมาได้ดีมากๆครับสำหรับการปรับสุดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆก็คือในช่วงที่แบบกำลังมันเลยนะครับกำลังแบบอัพเวลอัพเวลอัพเวลแล้วก็เขา แพ้ไปก่อนครับก็โอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ